ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกันใน ช่วงที่สองนะคะ ช่วงแรกก็ลงแนวทาง เลข ไม่น่าลงทุนบนล่างนะคะแล้วก็เลขไม่มาด้วยกันให้ เอฟ ซี ทางช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ก็จะลงแนวทาง ดับล่างตัวตรงๆให้นะคะให้ เอฟ ซี อ่าเอาไปเป็นแนวทางในการตัดตัวเลขออกนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปเนาะ เอฟ ซี เลขดับก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ อ่าแนวทางดับล่าง ตัวตรงๆก็ดับเอาอยู่นะคะ บางงวดก็ดับหลุดก็มีเนาะ เอฟ ซี นะคะก็ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปนะคะ ต้นทองนพเก้า นะ กำลังผลิใบออกมาใหม่นะคะ ใบมันร่วงนะคะนี่กำลังเริ่มแตก ใบใหม่มา ฝักเต็มต้นเลยนะคะฝักไอ้ทองนพเก้านะคะ ถ้าเอาไปเพาะนี่ก็น่าจะเกิดอยู่นะคะ ไปทางไหนก็เดินตามเนาะฮะ ฮะ เดินเก้าเดินสิบเนี่ย แม่ไปทางไหนก็เดินตามแม่มา <laughs> อัดคลิปทางงูนก็เดินไปทางงูน นี่เดินอัดคลิปฝั่งนี้ก็เดินตามมาเตอตามมาก็ยังจะมามาเล่นมาหยอกมาแหย่กันตรงนี้อีกนะ ไอ้ดื้อไอ้ซน บรรยากาศ ช่วงเย็น เอฟ ซี บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะลมพัดดีจังเลย แล้วแดดก็ยังแรงอยู่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาหน้าบ้านนะคะ นี่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยว ข้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเอาวัวมาปล่อย ท้องนาหน้าบ้านค่ะ เอฟ ซี ให้วัวปล่อยกลางทุ่งนี่เลยนะคะ ให้วัวเขาหาเดินกินเองนะคะ เดี๋ยวตอนช่วง เย็นๆนะคะ เจ้าของวัวเขาก็จะมา ไล่วัวกลับเข้าคอกนะคะ บรรยากาศดีมากเลย มา มาหนู เดินเก้าเดินสิบ มาทางนี้เร็ว มา มา อย่าไปกัดต้นมันนะลูก เดินเก้า เดินเก้า อันแน่ อันแน่ คาบต้นไม้ออกมาจากในกระถางที่แม่แช่น้ำไว้อีกแล้วน่ะ หาแต่เรื่องซนจริงๆ ซนทั้งวันเลย ตื่นขึ้นมาก็ซน แม่จะเอาไว้ไปปลูกนะลูก หนูจะเอาออกมาทำไมอีกอะแม่แช่น้ำไว้ให้รากมันแข็งแรงน่ะ ซนมากเลย สอง สองตัวพี่น้องเนี่ยซนมากเลย อ่ะแนวทางดับล่างตัวตรงๆนะคะ คลิปที่ผ่านมาเนาะเราลงเลขไม่น่าลงทุนให้นะคะ ไม่น่าลงทุนบนและล่างนะคะไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงตามที่เราเขียนให้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนตัวกลับลงทุนได้ทุกตัว แล้วก็ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ก็เป็นแนวทางกันไปเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดู แนวทางดับล่างตัวตรงๆนะคะ ดับล่างตัวตรงๆงวดที่ผ่านมานะคะผ่านนะคะ <coughs> เลขออกห้าสองเนาะ ดับล่างตัวตรงๆห้าสองไม่มีนะคะ อ่ะดูของงวด วันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะคะ แนวทางดับล่างตัวตรงๆ มีศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ เก้าแปด ห้าสอง หกเจ็ด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกห้า เจ็ดแปด แปดหนึ่ง เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ สองสาม สามหก เจ็ดหก ศูนย์เก้า และสามสองนะคะ แนวทางดับล่างตัวตรงๆทั้งหมด ยี่สิบ คู่นะคะ เอฟ ซี อ่ะก็เป็นแนวทางกันไปเนาะ เอฟ ซี ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปนะคะ แนวทางเลขดับล่างตัวตรงๆก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ บางงวดก็ดับผ่าน บางงวดก็ดับหลุดก็มีนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นไปนะคะ เอาคลิปแนวทางนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยกันไหมเล่าฮะ เหนื่อยกันไหมน่ะหึ หยอกกันตลอดเวลาเหนื่อยกันไหมน่ะ ไม่เหนื่อยกันบ้างหรือน่ะฮะ <laughs> แลบลิ้นยาวเลย ฮะแลบลิ้นยาวน่ะ <laughs> ดื้อซน